โครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดำเนินการภายใต้คณะกรรมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการบริหารงานเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสของผู้บริหารและบุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเจตจำนงที่จะทำงานอย่างโปร่งใสสุจริตและตรวจสอบได้ตามจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐในปีนี้ได้มีตัวชี้วัดเรื่องการสร้างวัฒนธรรมตามนโยบาย No Gift Policy โดยจัดกิจกรรมเพื่อปลุกจิตสำนึกหรือสร้างวัฒนธรรมให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกท่านปฏิเสธการรับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ทำงานอย่างโปร่งใสสุจริตและตรวจสอบได้ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยในวันนี้ค่ะ
ขอประกาศ เจตนารมณ์นะเรื่องของการไม่รับของขวัญและของกำนัล จากการปฏิบัติหน้าที่นะครับประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่อง นโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอประกาศนโยบายว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหน่วยงานที่ผู้บริหาร และบุคลากรทุกคน ไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือที่เรียกว่า No Gift Policy ไม่ว่าจะเป็นก่อนปฏิบัติหน้าที่ ขณะปฏิบัติหน้าที่หรือหลังปฏิบัติหน้าที่ ที่จะส่งผลให้เกิดการทุจริต และประพฤติมิชอบทั้งปัจจุบันและอนาคต โดยขอให้ผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ที่มุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการขับเคลื่อนนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เสริมสร้างวัฒนธรรม และ ค่านิยมสุจริตในการปฏิบัติงานอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมโปร่งใส ตามขั้นตอนกฎหมายและระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักความถูกต้องเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติและส่งเสริมการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ทั้งนี้ การให้หรือรับของขวัญของที่ระลึก หรือประโยชน์อื่นใด โดยธรรมจรรยา หรือตามปกติประเพณีนิยมให้เป็นไปตามประกาศของมหาวิทยาลัย เรื่องแนวปฏิบัติในการรับและให้ของขวัญลงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการให้หรือรับของขวัญของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศ กรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์การรับทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด โดยธรรมจรรยาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ สิบ มกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประกาศนี้ลงนามโดยอธิการจงรักวชิริลักษณ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งลงวันที่ สิบ มกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ